สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าๆเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ เราจะเจอกันทุกวันนะคะ วันนี้มาสายมาเลทต้องขออภัยมากๆเลยนะคะมีมีภารกิจแต่เช้าเลยนะคะ มีลูกค้ามานั่งมาดูดวงมาเช็คดวงนะคะ เอาละก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมีการเปิดดวงนะคะด้วยพระคาถาเปิดดวงนะคะ น้อมจิตน้อมใจไปพร้อมๆกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะสะสุมังขอความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเยอเยอุอากาสะมะอะอุอุอะมะอะมะอุนะชาลีติชาลีตินะลีตินะชาตินะชาลีโชคลาภไหลมานะชาลีติ วันนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เงินเข้าเยอะๆสาธุสาธุค่ะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สีมงคลวันนี้จะมีชมพูเขียวและส้ม เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลขหนึ่ง เลขหก เลขสาม เลขแปด และเลขสอง เมื่อจับเป็นชุด สาม ตัวได้ดังนี้นะคะ หนึ่งหกสาม หนึ่งหกแปด หนึ่งหกสอง หกสามแปด หกสามสอง สามแปดสอง สามแปดหนึ่ง แปดสองหนึ่ง แปดสองหก และสองหนึ่งสาม เมื่อจับเป็นชุด สอง ตัวได้ดังนี้นะคะหนึ่งหก หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งสอง หกสาม หกแปด หกสอง สามแปด สามสอง และแปดสอง สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้าน เลขที่ห้อง เลขที่ที่คุณพักอาศัย เลขที่ร้านค้า ออฟฟิศ สำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่นะคะ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอาทิตย์นะ ทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือหรือบูชานะคะเพื่อเปิดดวงโชคลาภให้กับคุณน้ำเนี่ยจะเป็นตัวไหลเวียนทำให้เงินเข้าตลอดนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ หนึ่งเจ็ดสองแปดสี่ ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากอายุของคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตช่วงนี้นะคะถ้ามีใครเจ็บป่วยนะคะญาติพี่น้องนะคะอายุอายุเต็มอายุย่างพศเกิดของเขานะคะเลขที่ห้องเลขที่เตียงหรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้อายุของคนเสียชีวิตเลขรถเข็นศพเลขฝาโลง นะคะหรือถ้าอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องนะคะหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชคเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันจันทร์ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพเลขสลิปสี่ตัวท้ายคือสื่อของคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง สองหนึ่งสามศูนย์แปด ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆสองขวบสามขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้นอกจากนี้สี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อให้กับคนวันอังคาร เสริมดวงด้านโชคลาภทำบุญกับมูลนิธิเด็กนะคะบ้านเด็กธรรมรักษ์หรือโรงพยาบาลเด็กเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่ง สี่เก้าสามแปด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถรถที่คุณนั่งเป็นประจำรถที่เป็นชื่อคุณถ้ามีหลายคันคันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อมและนอกจากนี้อายุของคนที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลาน อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของเขานะคะเสริมดวงด้านโชคลาภทำบุญลงศพทำบุญเกี่ยวกับคนที่เกิดอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับรถนะคะมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึงเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน เจ็ดหกสองหนึ่งห้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยเมื่อคืนนี้ขอเน้นนะคะที่พักอาศัยเมื่อคืนนี้นะคะและนอกจากนี้หากคุณมีกุมารมีตาไข่เลขธูปตาไข่เลขประจำองค์กุมารที่คุณบูชาอยู่คือสื่อของคุณค่ะมีธูปตาไข่จุดเลยค่ะวันนี้ให้โชคคุณนะคะเสริมดวงด้านโชคลาภของคนพุธกลางคืนทำบุญกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลเด็กนะคะหรือมูลนิธิเด็กนะคะอ่าเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน ศูนย์หนึ่งห้าเก้าแปด ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคจะมาจากสองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำและนอกจากนี้นะคะวันนี้เดินทางไปไหนไปไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะอ่าเลขรถคันนั้นอาจเป็นสื่อให้กับคุณหรือถ้าดูข่าวอยู่กับบ้านนะคะอ่าไม่ได้ไปไหนนะคะอ่าข่าวก็เสนอเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับรถนะเห็นเลขทะเบียนลองเสี่ยงดูค่ะหรือถ้าคุณมีรถที่กำลังเข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนนะคันนั้นแหละก็อาจจะเป็นสื่อให้กับคุณนะคะสำหรับเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพฤหัสนะคะทำบุญเกี่ยวกับคนเกิดอุบัติเหตุนะคะมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะหรือปอเต็กตึงหรือทำบุญลงศพก็ได้นะคะเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัสหนึ่งหกสี่เจ็ดแปด ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อนำโชคนะคะจะมาจากสี่ตัวท้าย บัตรประชาชนหรือหรือเลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นเป็นพนักงานบริษัทนะคะหรือถ้าอาจจะเสริมดวงด้านโชคลาภนะคะทำบุญกับคนพิการนะคะคนพิการแขนขาคนพิการดวงตาเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจจะเป็นสื่อให้กับคุณด้วยนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์แปดหนึ่งห้าสองเก้า ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะสื่อนำโชคจะมาจากความฝันช่วงนี้คนวันเสาร์จะฝันแม่นฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะหรือถ้าฝันเห็นคนคนเสียชีวิตไปแล้วทำบุญทำบุญนะคะอุทิศบุญให้กับเขานะคะเลขสลิปสี่ตัวท้ายที่คุณโอนเงินไปในวันนี้ก็คืออาจจะเป็นสื่อให้กับคุณด้วยค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์สองหนึ่งแปดห้าเก้าอย่าลืมนะคะซื้อเก้าก็ต้องซื้อหกซื้อหกก็ต้องซื้อเก้าให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดเลขเด่นประจำวันและสื่อนำโชคประจำวันเกิดนะคะวันนี้อาจารย์หน่องหรือแม่มดหน่องนะขออวยพรทุกท่านเลยนะคะขอให้โชคดีขอให้มีความสุขนะคะขอให้มีความสุขกับการทำงานขอให้มีความสุขกับในเรื่องของตัวเลขนะคะขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกๆคนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ